นอนอีกคืนหนึ่งอยู่
ถ่ายอย่างเดียวแล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง มาไต้หวันบักแตง หมากหนึ่งนะครับได้ตำสองเทื่อนะครับโอ้ยเบิ่งเอาครับครับ
นะครับ ตามแบบ สี่คูณสี่
ค่าครองชีพมันแพงพี่น้องนะครับบ่อยากบอกเลย อยู่อิสราเอลนี่ต่างกัน บักแตงนี่โอ้หลาย เพราะว่าปลูกเองแต่มานี่นะครับบักแตงมากเดียวพี่น้อง <laughs> ตำสองคาบนะครับเชฟเชฟกำลังตำ สรุปแล้วมื้อนี้เข้างานจักโมง
บ่ายสองครับ
บ่ายสองบัดนี้มันสิยิงยาวฮอดจักโมงเนาะบัดนี้
ไฟดับ มื้อนครับมื้อนนี่ยิ่งยาวฮอดสี่ทุ่ม
อืม มื้อนี้ยาวฮอดสี่ทุ่ม ไฟดับพี่น้องมื้อนี้ก็เลย
แม่นครับ
ได้มาตำบักแตงกินก่อน
ตำบักหุ่งนะครับเด้อ
โอเคแซ่บๆเดี๋ยวสิคันร่นให้เบิ่ง กินแต่อาหารบ้านเขาเลยมันก็ บ่ค่อยอันนั้นปานใด ตำแตง จัด ไอ้ก็มาคิดไอ้ก็มาคิดจัดกัน ตำแตงเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งกับข้าวเขา นี่กับข้าวบ้านเขา นี่กับข้าวบ้านเขานะครับ ช่องนี้ก็สิเป็นผัก ลวกช่องนี้ก็สิเป็น หอมลวกช่องนี้ก็สิเป็น จักเป็นหยังอันนี้ นะครับ
ไอ้เพิ่งมีไฟแดกว่ะ
ครับมันบ่เรือบ่นะขวดขวดฟ้าส้มนะ
เบิดแล้วดิ
บ่บ่เรือพัดไทยอยู่ดิ
ได้ยินบอก
เออพอได้หยอดอยู่ ใส่ใส่น้ำปลาก็ได้หรอก ตำ ครับผม เออแซ่บคือเก่า
เสียเพื่อเขาเนาะ
แซ่บคือเก่า แซ่บหลายเมื่อไหร่ ตำแตงครับแตง บรรยากาศครับกินข้าวกินข้าว ตำแตงตำแตง น้ำน้ำบักน้ำน้ำบักนาวอยู่นี่เขาอยู่นะครับซื้อเป็นน้ำบักนาวขวดมานะครับแต่บักนาวหน่วยก็มีอยู่เนาะ มี มาเบิ่งต่อ สีสัน
น้ำปลาร้ามาใส่นิดนึง
นี่ที่ใส่เลย แซ่บคือเก่า
คุยได้แบงกันเนาะ พูดคุยได้
เผ็ดบ่ เผ็ดจัด
บ่ต้องห่วงอะไร
แซ่บ เผ็ดนี่ อุ้ยเบิ่งพี่น้องบักแตงครึ่งมากตำมา ได้หลายเติบ
เรืออยู่เรืออยู่
ไว้เรือดิเขาต้องขวดขวดขกดิ ขวดลงเลย
อืม น้องเบิ่งเด้อ
ครับเบิ่งเอาเอาหมดพี่น้อง มันมีประโยชน์นะครับนี่มา กินกันครับบ้านนี้ มากินน้ำแซ่บกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ